โอ้รถติดอะไรเนี่ย อ๋อเทดิน เดี๋ยววันนี้พามาดูรถบดซิ่งครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ มาชมเจ้า Cat CS11 ครับผม GC นะครับ โอ้จวดขนาด ไปเดี๋ยวไปชมกัน โอ้ย้อนแสงหน่อยไม่เป็นไร เกเดอร์มิกลูกลังครับ140G อู้ นี่ทีเด็ดเราครับ CS11 GC นะครับ โอ้โหอู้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  อู้อู้ โอ้สุดยอดเลยมินมากเลยนะเนี่ย โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ มาแล้วครับ แบบจวด อ๋อ <laughs> สุดจัดครับ จวดจวดจวด แจ๋วเลยเนี่ยแบบนี้ ฝั่งโน้นก็เทลูกลังครับ หลังจากห่างเหินกันไปนานครับผม พอได้มีคลิปให้ดู เป็นพักๆ <laughs> วันนี้ ก็ อยู่หน้าไซต์งาน4เลนนะครับ โอ้โห เริ่มต้น มิกดินอีก หายแล้วครับ อู้แรงอะ สะเทือนยันผมยืนเลยเนี่ย ไกลอยู่นะ10 เมตรได้ โอ้โหเรียบกริบ ของใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง แน่นปึกเลยครับ ถอยอย่างเร็วอ่ะ อี อู้สะเทือนยันถึงชั้น โอ้โห ยิ่งมาฝั่งนี้ยิ่งสะเทือนหนักเลยเนี่ย เรียบกริบ โอ้เรียบจริงๆครับ โอ้โห จวดมากไปแล้วครับโอ้โห สุดจัด โอ้รถบดซิ่งครับรถบดซิ่ง นี่ ท็อก3โอ้โห โอ้สั่นเยอะ สั่นแรงจัง คันนี้ใหม่แกะกล่องป้ายแดงนะครับ มิกอีกวะเนี่ย ระดับขั้นเทพทั้งนั้นครับ น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย ทำอะไรเนี่ย อ๋อนึกว่าจะไปกระตุก มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับโอ้โห อันนี้มิก แก้ซอฟนะครับเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห บวมจัดเลย สุด แรงแรงแรง โอ้โห ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย 140 40G เช่นกันครับ ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ย สุดจัด โอ้โห ปู้เหมือนกันครับ ต้องตากดินอีกครับผม มันยังบวมอยู่ ก็น่าจะเป็นแก้ซอฟในตัวด้วยแล้วกันครับนี่ เริ่มจะแน่นแล้วครับ ก็มีเป็นบางจุดนิดๆหน่อยๆครับ ระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นครับ ไปแล้วครับ ต้องเอาดินออกไปฝั่งนั้นครับ ต้องตากดินก่อนครับ แล้วจะได้มิกกลับขึ้นมาคืนครับ โอ้โห ไปละ นั่นก็ต้องเอาดินลูกรังกบลงมาครับ แรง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  โอ้โห สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม